วันนี้เป็น vlogger หนึ่งวัน <laughs> ร้านอะไรวะเซเว่นเหรอ
มินิบิ๊กซี
มินิบิ๊กซี อืม ใหญ่จริงว่ะ
ไม่มีมูจิที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
อ๋อเหรอ มีมูจิที่ใหญ่ที่สุดด้วยเหรอ เราไม่มาที่นี่เกือบสิบปีนะที่บ่อนไก่เนี่ย
ยังแถวนี้ยังแบบว่า
เลิศล่า
ยังไม่ไป
ร้านนี้ไม่เคย เค เอฟ ซี
ตอนนี้เป็นเนื้อ
เออ มันน่าจะมีแผนที่เนี่ย Your Daily Bee ขายชา Home Bake
มี King Power อยู่ชั้นหนึ่ง เพราะชั้นนี้มีมูจิมีนิโทรินิโทริอยู่ชั้นนี้
เอานิทุริชั้นนี้ นิทุริมูจิ Food Beverage
อืม
ขึ้นไปเป็น
ชั้นสามก็ฟู้ดบูเลวาร์ด
แฟชั่น คอนเฟส ชั้นหนึ่ง City Style แล้วก็ One Bangkok Park บุญตองกี บีบิมบับ
มันไก่
ชาตามือ ผมให้ feel เหมือนในชั้น food court ของพารากอนเลย ไปดูข้างหน้าก่อนว่ามีอะไร มาสุโคชิดิพา จิกะ นี้ร้านข้าวอบชื่อดังจากสิงคโปร์
อืม
แคนตันเคลพอตไคร และคอมเมนต์เมนูจะเป็นเบอร์หนึ่ง
อืม
ซูชิซูชิซาชิมิซาชิมิ
เห็นแล้วอยากกินซูชิโร่
อ่าที่นี่น่าจะเน้นอาหารพวกอาหารญี่ปุ่นเป็นหลัก
ก็มันเป็นซุปเปอร์ของญี่ปุ่น
อ๋อ วีหน้านี้แปลกๆไม่เคยเห็นข้าวอย่างนี้เลย ข้าวหน้ามหาสมุทร
อืมก็เหมือนไม่ใช่ข้าว
นี่เนื้อ เอ ห้า เอ สี่ อ๋อ น้ำแอปเปิลญี่ปุ่นเหรอ เอาโมริอะจริงด้วย เท่าไหร่เนี่ย
ชิมดีกว่า
หนึ่งร้อย
มีอะไรบ้างเนี่ยหรือว่าเหมือนกันหมด
ใส่มันกัดจีนปะวะ
องุ่นใส่มักกะ
ใส่มันกัดจีนวะเนี่ย
อ้าว ไม่ไม่ลดราคาเหรอ สีม่วงอะป่ะ
เนื้อ <coughs> มันจะเป็นเนื้อทรายมากกว่า
อืม อยากลองไหมอ่ะเอาแพ็คหนึ่งก็ได้ค่ะ ทานเลยลูกหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น แบกไหวไหมเนี่ยขอบคุณค่ะ
ทานเลยนี่ไปกินที่ไหนนะข้างบนนะ
ฮะ กินบ้านอันเนี้ยไปกินข้างบนเลย ให้ล้างให้ได้นะคะ เอาละ
ชำระเสร็จแล้วก็เดี๋ยวกลับมาหาหนูหนูล้างให้ใส่กล่องให้ค่ะ
อ๋อดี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 
จ่ายเลยค่ะ
โอ้ยผักมันยัง import เลยเหรอวะเนี่ย
Today for this session, I recommend you to visit and gift shopping with
ที จี ซี
แหมน่าเอาอีลูกกลมๆมาขายเนาะไอ้ที่เราชอบซื้อกินอะไอ้ลูกกลมๆอะ
ฮอกไกโด ไอ้ข้างในเป็นไอติมปลานี่หว่า
ใช่ ใช่
โอ้ต้องกินเลยอ่ะไม่งั้นละลายแน่เลย ซอส อุ้ย เดี๋ยวนี้มันหัดใส่ภาษาไทยเข้าไปแล้วตัว เดี๋ยวจะได้รู้ว่าเราซื้อซอสในนี้ไปทำอะไร อุ้ยของดี
เป็นซองไม่มีเหรออันนี้เป็นซองไม่มีเหรอคะ
มีแบบปุกๆเลยให้ไหม
เหลือสี่กระปุกอ๋อ ใช่ใช่ใช่
เอ๊ะเราซื้อเท่าไหร่นะตัว
จำไม่ได้
ของดีมังนากาโน่ไง
อืม
อุ้ยชื่อ นี่ห้างชื่ออะไรนะ มิสุโคชิ ซื้อองุ่นไซมัสกัสแล้วก็ขอให้พนักงานช่วยล้างให้เพื่อเอาขึ้นไปทานข้างบนได้เลย เวกจี้เฟิร์ส แล้วก็ Little Mermaid เหรอ จากไหนตัว
ดี
อ๋อเบรนดี้ สุฮาระ
ฮะ
จรูฮะ โอ้มีใหญ่ยิ่หาย แต่คนไม่เยอะเท่าที่ญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นนี่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว เทมปุระยามายะ นิโทริโหใหญ่มาก โอ้ใหญ่จริง น่าจะใหญ่กว่าที่เซ็นทรัลเวิลด์ลองดูก่อนแล้วกัน
อืม โหอยากเปลี่ยนชามที่บ้านเลย
อ๋อ
นี่ที่ ที่เซ็นทรัลเวิลด์นี่แย่มากไม่มีไม่ค่อยมีคนไปเดินแน่ๆเลย
ทำไมหรอ
เพราะมันไปลำบาก
ก็ไม่ลำบากนะ
ลำบากสิมันเดินไกลไง อันเนี้ยมันเกยรถไฟดินเลยนะ อันเนี้ยมาง่ายกว่า อืม
ชุดเครื่องครัว
ร้านนี้คน
เดินไปเดินมาก็ให้อารมณ์ เมกะบางนาดีนะคือมันที่มันใหญ่ๆกว้าง
เออเออใช่เพดานสูงสูง
ๆกระดังสูง
เข้าไปดูไหม
โอ้ใหญ่ชิบเป่งฟูจิ
แป๊บหนึ่งแล้วกัน
โอ้นี่ใหญ่จริง
อืม
โอ้เซเว่นที่นี่สวยมากเลย แซบอิลลี่ นี่น่าจะเป็น ground floor แล้วตัวใช่ โอ้ อันนี้จะเป็นทางโซน ถนนวิทยุ อ๋อชาลูเบน
อ๋อนี่ไงที่ ที่อะไรนะ
ชันจี มีเส้นพระรามสี่ แซมโซไนท์ สเก็ตเชอร์ parade แล้วก็ฟุตล็อกเกอร์ ก็ใหญ่ใช้ได้อยู่ ใหญ่เลยแหละ ชั้นชั้นเดียวนี่เดินเหนื่อยมากอะ King Power City Boutique เหรอ ลองดูไหม
ซื้อของได้ไม่ได้
Rush
เนี่ยเหรอลานอันนี้ใช่ไหม
ใช่ ข้างนอกจะเป็นลานตรงกลางของเวิร์งเลยอะ โหคอร์สจอดเรียงเชียว ถ้าจะไม่ผิดตรงนั้นน่ะ จะเป็น auditorium เป็นคล้ายๆ opera house ตรงนั้นน่ะ เห็นปะขาวๆอ่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นลานตรงกลาง ระหว่างตึก ถ้าจะไม่ผิดถ้าตึกสูงสุดที่มันจะสร้างมันจะสร้างตรงโซนทางฝั่งนี้นะ ที่มาในเฟสสอง ตึกสูงประมาณสี่ห้าร้อยเมตร ตึกนี้น่าจะเป็นตึกออฟฟิศ อันนี้ข้างล่างก็เป็นห้าง and ออฟฟิศ ตึกนั้นน่าจะเป็น โรงแรมมั้งสักตัว แต่เนี่ยใช่เลยสวีทอพาร์ตเมนต์สีแดงเนี่ย สวยดี สวยดีนะ จะมีโซนที่มันแบบเป็นยื่นออกไปข้างนอกให้ไปดูวิว ไปทางสีลมได้ เป็นพวก flag store ของไอตัว street brand ทั้งหลายอ๋อมีร้านแอดไวเดอร์เนี่ย
แอปโซลู
ชั้นสอง บานาไอทีแอดไว อุ้ยอาลีมันใหญ่หาย โอ้ ไม่มีเซลล์มั่งเลยเหรอ
อ๋ออันนั้นพี่โจต้องไปซูเปอร์สปอร์ตอะถ้าจะเอาถูกๆอะ
เออได้ เราโอ้ยวิ่งตัว มีสนามบอลภายในร้าน
คะ
<laughs> อย่างโหด
อ๋อเข้าไปได้เหรอะคะขอบคุณค่ะ
มันเดินอ้อมได้เหรอเนี่ย อุ้ยโซนฟุตบอลมันใหญ่มากอ่ะ อืมสะใจ
ของเด็กน้อยเลย
ส่วนของเด็กผู้ชายนะฮะ
เออ
ชั้นสาม โซน parade คาเฟ่ชิลลี่ โอ้แถวยาววะ
อืม ร้านดังอีกแล้ว
อันนี้เป็นโซนที่ดูวิวจากด้านบน เป็น souvenir shop ไม่เข้าอ่ะ มีแค่
เป็นแบบว่า handmade
souvenir shop หมดเลย
เออ
อืม souvenir shop แบบเบลอด้วย
เนี่ย
อืม เนี่ยหัวโขนสามดีนี่ <laughs> ห้องเป็ดของบ้านเราอ่ะไม่ใช่นี่หว่า ไทยอาร์ตทอย
นี่กล่องจุ่ม กล่องจุ่มนี่แหละ
เชฟแท็กซี่แท็กซี่ก็มาว่ะ
ทำไมบอกไทยอาร์ตทอยได้ไง ไทยเทดดี้ไม่ใช่ไทยอาร์ตทอยนะ อ๋ออันนี้สิไทยอาร์ตทอยนี่ไง
ทำไมเหรอ
เลียนแบบนี่ไง
เหมือนกันใช่ไหม
เลียนแบบ แบทเหนียว